ก็ สวัสดีครับ ก็ ไม่นึกว่าพี่จะได้มาอยู่กับน้อง ที่เมื่อก่อนนี้ ก็เคยอุ้ม เคยเล่น เคยหอมแก้ม แต่ว่าพี่ก็ ทำให้ น้องโกรธจนได้ เพราะ น้องเขาไม่ชอบ ให้พี่หอมแก้ม แต่เด็กน่ารักพี่ก็จับหอมจับหอมจับหอมจนโต พี่น้อง มันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง โลกมันกลม ไม่นึกว่า วันหนึ่ง พี่จะได้มาอยู่ กับน้องคนนี้ และน้องคนนี้ก็ ดูแลเอาใจใส่พี่ ดี ก็เรียกว่า จากสมัยเด็ก วิ่งไล่จับ จนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ พี่ก็ต้องให้ น้องเขาดูแลอยู่ เพราะพี่ บอกแล้วว่าพี่พิการหลายอย่าง ตาก็พิการ มือก็ไม่มีแรง เพราะฉะนั้น ก็เป็นภาระให้น้องไปเปล่าๆพี่น้องวันนี้ ก็ เรียกว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สาม ของการมาอยู่สุราษฎร์ ก็ เรียกว่า มันไม่มีอะไรมาก ปรากฏว่า น้องเขาก็ ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี และเขาบอกว่าตอนนี้ เรื่องสมัยเด็กๆเขาไม่โกรธแล้ว ก็สบายใจขึ้น หรือว่า นี่อาจจะเป็น บุญของพี่อีกอย่างหนึ่ง คือพอมาอยู่ ในห้องแบบนี้ ก็ อยู่คนเดียวอีก เพราะว่าบ้าน หลังใหญ่ ก็ อยู่กัน หลายคน อ่ะอยู่กันสองคน เพราะพ่อ นานๆจะมาสักทีหนึ่ง ก็เรียกว่า สบายดี กินข้าวกินอาหารก็ ปกติทุกอย่าง เมื่อกี้ น้องก็เพิ่ง ทำความสะอาดให้ ก็พี่ก็อยู่ตรงนี้ก็ สบายดี ยกเว้นแต่ว่าไปซื้อของไม่สะดวกเหมือนอยู่กรุงเทพแค่นั้นเอง แต่ว่าโดยรวมแล้ว ก็ อยู่อย่าง สุขสบาย เอาล่ะสำหรับวันนี้ ก็ ขอพอเอาไว้แค่นี้ก่อน ก็แล้วกัน